ส่งลูกค้าลูกค้าเพิ่นไปแล้วพี่น้องลูกค้าบ้านท้องนาค สะพานใหม่บ้านท้องนาค อ่ะส่งเพิ่นแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้อง กลับแล้ว
มันก็สิไปส่งคุณแอนดิ หลายบ่
คือมามามาเอาทางหน้าติยาย
ไป ส่งคุณแอนแต่ก็ ไปบ้านยาขา ผักบ่ เอา ว่างว่างไปเลย
ไอ้แม่จะเสียบ
เทียบนั่นนั่นนั่นที่เขาไปจับ ที่ก่อนบ่อยู่เฮือน เถียง